อันนี้คือบล็อกกลีบหลังนะคะเพื่อนๆ อันนี้บล็อกกลีบหน้านะคะ เราจะมาขีดบล็อกกลีบหน้ากลีบหลังกันค่ะ เราก็จะเริ่มขีด กลีบหน้าก่อนนะคะ ความยาวของกลีบก็สองนิ้วครึ่งนะคะเพื่อนๆ กลีบหน้ากางเกงค่ะ มีสองกลีบนะคะ ก่อนที่เราจะเย็บเราก็ต้องมาขีดบล็อก เพื่อทำตำแหน่งที่เราจะเย็บก่อนค่ะ ก่อนที่เราจะเย็บเนาะ ก็จะประมาณนี้นะคะ การทำงาน เราตัดบล็อกเลยค่ะ เราไม่ต้องใช้ไม้บรรทัดมา ให้มันยุ่งยากนะคะ เราตัดบล็อกกระดาษเลยค่ะ หากระดาษที่เป็นแข็งๆนะคะเพื่อนๆ แล้วเราก็วัดขนาดที่ ตามตัวอย่างที่เขาให้มานะคะ ว่ากลีบของกางเกง ยาวกี่นิ้วนะคะ เราก็ทำตามแบบเขาเลยเนาะ งานบางรุ่นก็ไม่มีกลีบหน้าก็มีนะคะ ไม่มีกลีบหน้า มีแต่กระเป๋าหน้ากระเป๋าเฉียง แต่กลีบหน้าไม่มีก็แล้วแต่รุ่นนะคะ แล้วแต่ออเดอร์งาน แต่ละออเดอร์ก็จะเข้ามาไม่เหมือนกันค่ะ แต่ออเดอร์นี้มีกลีบหน้าค่ะ แล้วก็เจาะกระเป๋าหนึ่งใบค่ะ เจาะข้างขวา เราก็ขีดบล็อกกลีบหน้าให้เสร็จ พอเสร็จแล้วเราก็มาทำการขีด กลีบหลังเลยค่ะเพื่อนๆ บล็อกกลีบหลัง ความยาวของกลีบหลังก็สามนิ้วครึ่งนะคะ เจาะกระเป๋าข้างขวาค่ะ ข้างซ้ายไม่เจาะนะคะ ข้างซ้าย ข้างซ้ายเย็บแต่กลีบค่ะ ข้างขวาเจาะกระเป๋าหนึ่งใบนะคะ บางแบบก็เจาะสองใบค่ะ ราคาก็จะแตกต่างกันเนาะ ก็จะประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆ ขั้นตอนของการทำงาน สายงานช่างเย็บผ้านะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปนะคะ คลิปนี้ก็ ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ